ค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะเจอกันอีกแล้วค่ะกับดิฉันหมอลำเพชรราประทาดขามแก่นจงอ่างคร่างสอดแจงหมอลำเสียงวิหคเมียหัวหน้านกพงศกรกับ
น้องแฟร์ค่ะ
น้องแฟชวันวิทย์ค่ะเบิ่งดูคุณผู้ชมค่ะมื้อนี้เบิ่งสุดดู ทั้งลมกับพ้องกันค่ะเหยียบสินเจ้าของค่ะมื้อนี้ลงมาให้มาหน้าค่ะสิพากันไปหาเก็บบักหอยค่ะเก็บบักหอยเชอรี่มาต้มกับตำบักหุ่งเนาะ เพราะฉะนั้นแล้วก็เลยสิพาพี่น้องไปค่ะตามวิธีละค่ะเมื่อใดบ่มีงานเมื่อใดบ่ได้ไล่สดค่ะพี่น้องค่ะเป็นกำลังแรงอกแรงใจให้เมียหัวหน้ากับน้องแฟชวันวิทย์ค่ะสองสาวสิพาไปเอาดอกค่ะคุณผู้ชมค่ะบูป้า
ค่ะ สองสาวเอาดอ
บูป้าเข่าป้ายังไปทั่วจีบทั่วแดนได้สิคุณผู้ชมเบิ่งนะคะว่าบรรยากาศเป็นจังไดค่ะเขากำลังสิกองห่วงกำลังสิเป็นข้าวเมาเนาะค่ะบางทงเพิ่นก็เกี่ยวไปแล้วล่ะค่ะซุ่มที่เป็นข้าวเจ้าเนาะพี่น้องเนาะไปเบิ่งเลยค่ะพี่น้องค่ะ พุ่นพี่น้องค่ะ ป่าเขาค่ะแต่ว่าเขาบ่ค่อยเสมอกันดอกแต่ว่าได้ยินว่าบักหอยหลายค่ะเฮาสิไปทางพุ่นเนาะกับน้องแฟ่ค่ะไปน้องแฟ่เดินมุ่งหน้าไปทางหน้าค่ะ
ตามมาค่ะ
ย้อนแสงในจังน้อยเด้อพี่น้องเพราะว่า สองสาวจะพาไปเขาโอ้ยทั้งเหยียบอันนี้กับพ้องกันพี่น้องเอ้ย โอ้ยพี่น้องเอ้ย <laughs> มึงดูโผดบ่โผดพ่อบ่เมียหัวหน้าแม่ ชุดเก็บบักหอยค่ะพี่น้องค่ะ ชุดเก็บหอยเนาะอุ้ยอีหยังนี่ คือบ่มีน้ำล่ะคุณกาแฟ ฮะ
ฮะ
มันก็บ่มีน้ำ
เอา ก็น้ำมันแห้งแล้ว
นี่ใส่มันไม่ใช่ไฟคือ
มันไม่ใช่มันไม่ใช่นาฝั่งนั้นไง
จังว่าบักหอยหลายแท้
นาฝั่งที่เราไปถ่าย
อุ้ยสมควรเอาตะไคร้มาปลูกเนาะตรงนี้เนาะเดี๋ยวจะไปซื้อตะไคร้มาปลูกหลังบ้านเราเนี่ย
รูปอะ โอ้ยมีก๊อกน้ำก็มี
ถ้าพี่น้อง ไปเนาะ
โอ้ย
เขางามอยู่ด้วยพี่น้อง
ไม่มีน้ำจะหาหอยยังไงคะ
งามอยู่ด้วยเนาะ โอ๊ย ข้าจะเบิ่งกล่องบ่ว่า อุ้ย ข้าจะ โอ๊ยข้าจะเบิ่งกล่องบ่เบิ่ง แล้วสิกิ่งลง อยู่ใสคือจะมาหอยอยู่ใสหลายแท้คือบ่เห็นมีหอย ฮะ เอาสต็อปไปก่อน โอ้ย เห็นแล้วพี่น้องเห็นแล้วเดี๋ยวตั้งท่าก็มันสิไหลลงอีก นี่มาดู พาคุณผู้ชมมาเบิ่ง โอ้ย นี่ค่ะหอย นี่ หอยเชอรี่ค่ะหอยเชอรี่ หอยเชอรี่ พูดน่ะอุ้ยหลายอยู่
โอ้ยถอดชุดดีกว่าไหม ชุดเปียก
เดี๋ยวจะไม่สวย
โอ้ยเนาะ
นี่ หอยเชอรี่ อันบูป้าเขาเพื่อนแหละล่ะพี่น้องเอ้ย เครื่องไข่เต็มอยู่
โอ้ยใส่เสื้อแขนยาวมา
โอ้ย
ใส่
เสร็จแค่นี้กับบ่มี อุ้ยหลายครับพี่น้องเอ้ยหลายหลายหลาย พี่
เดี๋ยวเอากุญแจมานี่
สวัสดีค่ะ บูป้าเขาเพิ่งจะพอ เปิดเอา นี่ มันเห็นอยู่แต่ว่าเดินแรงไม่ได้น้ำมันขุ่น พูดน่ะเบื้องไข่มันเต็มอยู่ พี่ ไข่หอยเชอรี่เต็มอยู่ พูดน่ะ ขอไปเก็บหอยในเด้อจ้าอย่าว่าเมียหัวหน้าเด้อจ้า
แล้วก็คันเด้อจ้ะ
คันอีหลีเด้อจ้า
แล้วทำไมไม่ถือถังเข้าไปข้างในด้วย
เขากำลังสิสุกเหลือง อาทิตย์หนึ่งก็สิพ่อเกี่ยวแล้วนี่พี่น้อง โอ้หลายอยู่หลายอีหลีเยอะกาแฟหลายอีหลี บ่ตัวเฮาดอกเว้ย โอ้โอ้ พี่น้อง ไปแห้งบ่ได้ย่านเขาเพิ่นมุนเนาะ ย่านเขามุน ค่อยๆเก็บไป โอ้ยใช่ เดี๋ยว โอ้ย ขั้น หอยเสื่องกัน หอยเยกัน หอยหลายคักพี่น้องเอ้ย อันนี้หน้าเขาคุณนั่นแม่นี่เนาะ หน้าเขาคุณแม่ค่ะ รู้จักกับคุณแม่ ค่ะบ่รู้จักกับบ่กล้ามาลงดอกค่ะ เพราะว่า เพิ่นสิสาบเอาเนาะเพิ่นสิด่าเอาแต่ว่าอันนี้รู้จักกับคุณแม่ค่ะ โอ้ ค่าย ขั้นค่ายค่ะพี่น้องเอ้ย มันเยอะอยู่หนุนอยู่ตรงกลางหนุนยิ่งเยอะ <laughs> โอ้ยขั้น อยู่ตรงกลางหนุนยิ่งเยอะ
ก็ลุยเลยสิคะ
เดี๋ยว ว้าด หูอีปูไหมพี่น้องเพิ่งไงคุณน่ะ ปูลายคักพี่น้องเดี๋ยวคันเพิ่นเกี่ยวเขาเขาจะมาขุดปูเนาะคุณน่ะปูดหูปู ปูลายคัก พี่เพิ่งไงพี่ หวยปูโยยาอีพี่น้องเอ้ยคุณน่ะ เห็นบ่ หวยปูค่ะ หลายคักอีปูพุ่นเต็มอยู่ โอ้จะมาขุดปู ไปต่อไปก่อนเจ๊กาแฟ พี่น้องเอามาเบิ่งไกลๆพี่น้องเบิ่ง พุ่นน่ะ หลายคักพี่น้องบอกหอยไงหอยเชอรี่ หลายคักอีหลี หลายแบบอัศจรรย์มึงเนี่ย คุณ ที่จะตัวอ้วนๆค่ะ หลายคัก เก็บออกค่ะเพิ่นบ่ต้องการดอกค่ะแมลง เป็นศัตรูเขาเนาะคุณน่ะมันคุณมันกัดเขามุนเอเล่อยู่ให้พี่น้องเบิ่งแน่พี่คุณน่ะ มันกัดเข่าค่ะกัดกอเข่า
เดี๋ยวจะซื้อหอยเชอรี่มาทำบุญไปปล่อยนาเขาเนาะทำบุญ
พี่น้องมันกัดกอเข่าพี่ มุนเอเล่อยู่พี่
ยังไงตัวหนึ่ง
กัดกอเข่ามุนเอเล่อยู่ โอ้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  ถูกยังนี่ คุณน่ะ มึงเนี่ยเก็บข้าวเดียวพี่น้อง คุณน่ะใกล้สิพอต้มแล้ว มีแต่ตัวอ้วนๆ เดี๋ยวอีน้อยอันเพิ่นเกี่ยวข้าวน้ำก็สิลดหนีจากนางแล้ว เอาไปค้างไว้จะคืนหนึ่งก่อนเนาะ
นี่นี่กอนี้นี่นี่ตรงนี้นี่ตัวนี้ข้างล่างเออนะไม่ข้างในเออนะ
เดี๋ยวให้จังต้มมัน น้ำจิ้มซีฟู้ด แหวกเอาอยู่น้ำกอกเขานี่ ขั้น ไข่ เอาเจ้าไทย อุ้ยเพิ่งในหูอีปูให้พี่น้อง โจกได้บ่นี่ ใช่ล่ะ ก็ไม่เห็น หูน้ำปู ไม่เห็นรูเลย เห็นโอ้นี่ <laughs> นี่ ปู แต่ว่ามื้อนี้บ่ท่านต้องการ ปล่อยไปก่อน มื้อนี้ต้องการแต่หอย พี่น้องเอ้ยเบิ่งไง พี่ชายพี่น้องเบิ่งไงเจ๊กาแฟ นี่ เห็นบ่ค่ะเห็นหน่วยหอยบ่ พุ่นน่ะ พุ่น หลายค่ะค่ะพี่น้องเอ้ย
ข้างใน
พุ่นน่ะไข่นั่งเบิ่งนั่งแผ่พันธุ์ ไข่เต็มเลยพุ่นเต็มกอเขาแดงจึงครึ่งอยู่ <laughs> อะไรทำไมวิ่งไป เนี่ย โอ้ยเก็บเอาอยู่ให้เดียวพอแล้วเหลือเฟือ ปู <laughs> ปูอีกแล้วพี่น้อง บ่เอาบ่ต้องการ เอาไต่ขึ้นมาหยัง ต้องการแต่หอยค่ะมื้อนี้ วันนี้เราไม่ต้องการปูค่ะ เราต้องการแต่หอยอย่างเดียว ปูอีกแล้วปุ่นไปแล้วแล่นแล้ว เฮ้ยปูหลายคักหอยก็หลายคักพี่น้องเอาเรียกกาแฟมาไทยพี่น้องเบิ้ง ปุ่น พี่น้องเอ้ยมึงไงปุ่นน่ะ ปุ่น เบิ้งอีปูเด้อ เดี๋ยวละ ตัวซ้ำนี่ใส่ต่ำมะขามพอดี น้อยๆนี่ มึงเนี่ย หลายคักพี่น้องหอย กำลังสิเขาง่ายก็มี เก็บแป๊บเดียว นี่ หอยเชอรี่หลายค่ะ แต่ว่าดีอย่างหนึ่งที่เพิ่นบ่ใส่ยาฆ่าหอยเนาะ เพิ่นบ่ใส่สารเคมีมันก็เลยแบบว่าแพร่พันธุ์คักพุ่นน่ะ อุ้ยพวกเนี้ยกัดเข้าเป็นเวิ้งเป็นเวิ้งอยู่ กัดเข่าออกเป็นเวิ้งเป็นเวิ้งอยู่ เจอ อุ้ยปลา ปล่อย จับได้แล้วปล่อยมันไปนึกว่าอะไรตกใจ ตกใจค่ะ จับถือตัวปลาแล้วก็ปล่อยไป แต่ปลาบ่หลายคือปีกไก่เด้ค่ะ ปกตินี่ปลานี่จะแล่นกันแบบว่าเป็นกุ้มเป็นก้มเป็นก้อนเป็นก้อน อันนี้ปลาบ่หลายปานใดค่ะ ปีกไก่หลายค่ะพุ่นน่ะพูดขวยอีปู ปูหลายค่ะพี่น้องอัศจรรย์ความเป็นปู นางกำลังจะลงจำศีลแล้วหอยนะ เพราะว่าน้ำจะหมดแล้ว เออ อุ้ยนี่ยังอ่ะ ว่ามันปิงบ่ นี่บ่ ก็เป็นนุ่มๆคันๆ อย่าพาเด้อฉันเทถิ่มหมดเลยเด้นี่ หลายคักพี่น้องเอ้ยบักหอยแหม่ โพดแล้ว แม่ค้าตำป้าอยู่ใส่ข้ามาเอาเด้อ พูดน่ะ มีแต่หน่วยใหญ่ๆแม่ค้าตำป้าอยู่ใส่มาเอาเด้อพี่น้อง มาเอาไปต้มเด้อ อุ้ยปกติยายอันนั้นเราก็แกก็รับซื้ออยู่นะ
ยายอะไรนะ
ยายอันตำป่าอยู่ตรงนั้นน่ะ
อ๋อยายอ้วนนั่นเหรอ
เออ แล้วก็เก็บไปต้มกันขายให้แกสิ แกซื้อกิโลละกี่บาทวะ60หรือ80 บาทวะ
ต้องไปถาม
แกเคยพูดอยู่ว่าถ้ามีน่ะ เอามาขายให้หน่อย มึงเนี่ย พูดน่ะ แกเคยพูดเคยบอกอยู่ว่า ถ้าเกิดว่ามีน่ะ ไปเก็บมาต้มขายให้หน่อย แกะหัวมาให้เรียบร้อย หารายได้ตัว มือใดอัน บ่มีไรสด หมดแล้วพุ่นยุคต่างๆพุ่นยังเคยหลาย ลองสิลองบูปลาลงไปเบิ่ง ป๊าดพี่อยู่กลางข้างหลายแยกกาแฟเอ้ยอัศจรรย์ ป๊าดมีทุกกอ กอละสองสามหน่วยหลายคัก หลายคักพี่น้อง หลายแห้ง หลายอุบาทอุพโล หลายปะโทปะทิ้ง ปื๊ด ปู ไปแล้ว นั่งกัดกินกอเขาตายเป็นเวิ้นเป็นเดินอยู่ แต่ว่าต้นเขาแข็งแล้วค่ะ อยู่จุดเดียวพี่น้อง มึงแน่ บริเวณเดียวจุดเดียว เอาอีกจักหน่อย แล้วก็สิพ่อแล้ว บุกป้าเขาคนพักแน่แล้ว เพิ่นสิด่า ตาบหัวเอา กับบ่ด่าดอกว่า คุณแม่ล่ะบอกมาเก็บ หน้าคุณแม่นี่เนาะ อันนี้หน้าคุณแม่นี่ค่ะพี่น้อง คุณแม่หมอลำ คุณแม่บอกมาเก็บค่ะคุณแม่นี่ หน้าคุณแม่นี่เนาะค่ะ เอาไปกระสอบก็ได้ค่ะคันสิเอาค่ะ หลายหลาย มีทั้งหอยเชอรี่สีทองหอยเชอรี่ ธรรมดา เดี๋ยวเจพี่น้องเบิ่งหอยเชอรี่สีทองนะคะ ว่าเป็นเช่นไรค่ะ หน้าคุณแม่นี่ค่ะคุณ นี่คือหอยเชอรี่สีทองนี่ คุณกาแฟซูมมาเบิ่งนี่ นี่ อันนี้คือหอยเชอรี่สีทอง คนละสายพันธุ์เด้พี่น้องอันนี้คือเชอรี่สีทองอันนี้คือเชอรี่ดำธรรมดาเนาะจะมีเชอรี่สีทอง ส่วนตัวผู้ตัวเมียน่ะจะต้องเบิ้งทองมันอีกเทื่อนึง ใช่พี่น้องเบิ้งเนี่ย นี่ แป๊บเดียวมึง เก็บแป๊บเดียวพี่น้องเอ้ย พูดน่ะ เบิ่งอยู่ไฮ่นี่อีก พุ้น ฮูอีปูแหม โอ้ย ไฮ่นี่ก็หลายอยู่กาแฟ โอ้ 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 ไฮ่นี่บ่ไหว เละเกินไป ป๊าด เป็นไง ฮูอีปูแม่ยายกาแฟ โอ้ เห็นแล้วกิเลสขึ้น อยากมาขุดปู คันพี่น้องบัดนี้ ล้างเท้าก่อน พอแล้ว หลายแล้ว เอา หวังว่าจะไม่มีปลิง ถ้ามีปลิงฉันจะเอาถิ่มให้หมดเลย เบิ่งก่อน เช็คร่างกายเบิ่งก่อน <laughs> เช็คร่างกายเบิ่งก่อน จะต่อไปก่อนเยอะกาแฟ หลายค่ะพี่น้องเอ้ย พอแล้วค่ะ สำหรับมื้อนี้ค่ะ เอาส่ำนี้พอ มาเบิ่งบัดนี้ หอยเชอรี่สีทอง นี่คือหอยเชอรี่สีทองนี่ นี่ นี่ เห็นบ่ หอยเชอรี่สีทอง เหลืองๆ สีทองค่ะ หอยเชอรี่สีทอง อันนี้คือหอยเชอรี่ดำ หอยเชอรี่ดำ หอยเชอรี่สีทองนี่ปากจะบางกว่า เปลือกจะบางกว่า บางกว่าหอยเชอรี่ดำเนาะ ได้บักหลายพี่น้องเอ้ย เก็บแป๊บเดียวค่ะ พอแล้วพี่น้องพี่ เคิ่งกะคุแล้ว กินบ่หวาดบ่ไหวค่ะ ส่ำนี้ก็ได้ ขอบคุณทุกการรับชมฮักพี่น้องสุขุสุขคนค่ะ ไป กลับบ้านค่ะ กลับบ้านพี่น้องค่ะ มาหากินค่ะ คันคายค่ะพี่น้อง กลับไปอาบน้ำพุ้น ได้หลายเติบค่ะ บ่เป็นหลายเติบเลย ได้เคิ่งคุเลยล่ะค่ะพี่น้องพุ้น บ่ไหวค่ะ ส่ำนี้ก็ต้มบ่หวาดบ่ไหวค่ะ ไปแล้วค่ะ กับชุดเมียหัวหน้าค่ะ ถ้าหาอยู่หากินค่ะ แต่ปีนี้ไม่มีปลาเนาะ ปกติปลามันจะวิ่งเต็มเลยเนาะ
ไม่มี ปีนี้ไม่มี
เขาแต่ว่าเขาก็ห่วงแงอยู่นี่ นาแม่นี่นี่ นาแม่นี่นี่เขาเป็นตาได้หลายอยู่นี่ อันนี้คือนาคุณแม่นีนี่ ตั้งแต่ทุ่งนี้เป็นต้นมา แล้วก็อันนี้ แล้วก็นู่นไปจนถึงจรดห้วยนู้น แต่อันนี้นาใครไม่รู้นี่ นาแม่ไหนไม่รู้นี่ แต่ว่าเพิ่นก็บ่แพงดอกค่ะ พุ้นเด้ เจ้าของเพิ่นพุ้น ผู้ใด พุ่นเขาห่วงบักไงพี่น้อง มาถ่ายดูหน่อยเยอะกาแฟ เขาห่วงไงคักพี่น้องเอ้ย เขางามคัก อัศจรรย์พุ่นนะ เขาโอ้ย สะอ่อน ไปแล้วพี่น้องขอบคุณทุกการรับชมค่ะ ฮักพี่น้องสุขุสุคน ขั้นค่ายบ่ไหวแล้วค่ะ ถ้าพี่น้องมาหากิน หากินแถวหลังบ้านพักเนี่ยค่ะ หลังโรงซ้อมค่ะ มาหากินรอบๆบ้านพักนี่ล่ะ เคยใช้พี่น้องเบิ่งอยู่เนาะ ลัดเลาะไปทางไหนเนี่ย เพื่อสินก่อน นี่ไง หมวกนี่ไง เก็บไปไว้ถ่ายนั้นหน่อย ไปพอแล้วยาสต็อป
อ๋อเขาเพาะปักกัดไว้
พอแล้วปิดเลย